ไง
อืม อ่ะ จะเล่าว่า วันนี้เพิ่งไปดูช่อง ของอาจารย์เรนนี่ อีกคนชื่ออะไรผมจำไม่ได้แต่ผมจำชื่อคุณบวยได้ คือต้องบอกก่อนว่า ขอขออนุญาตอาจารย์เรนนี่มามาคุยต่อนะผม เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ผีแทบจะทุกรายการที่ดูแล้วสนุกแล้วก็ได้ความรู้ คุณป้อมได้ดูไหม
ของเคยติดตามอยู่ของอาจารย์เดนนี่
อ่า อาจารย์เรนนี่เขาก็เก่งนะ ที่ผมเคยบอกนะว่าผมเคยไปเจอผีที่กาญจนบุรี
ค่ะ
นานมากเลย แล้วปรากฏว่าพอดูรายการหลังจากนั้นหลายสิบปี น่าจะสิบกว่าปีหรือเกือบยี่สิบปี
ค่ะ
เอ้ย พออาจารย์เรนนี่ไปใช่ไหมเห็นนู้นเห็นนี้อะไร ตรงกับที่ผมเจอ เช่นเจอ
ค่ะ
ผีที่เป็นพระ เจอผีที่เป็นแม่ชี ก็ เอาเล่าให้ฟังก็ได้ถ้า อืมชื่อวัดถ้ำมังกร นะเคยเคยเล่าไปแล้วแต่เดี๋ยวจะเกริ่นนิดนึงว่า อาจารย์เรนนี่เขาแม่นนะ แต่เรื่องอื่นๆที่ผมไม่เห็นผมก็บอกไม่ได้อะว่า ว่าแต่เป็นเช่นใดแม่นไม่แม่น แต่ก็ไม่ไม่
ใช่ค่ะเขาดูแม่นค่ะ
ไม่สรุปแต่คิดว่าเขาเก่งนะ
อาจารย์เดนนี่เนี่ย
เขาเก่งเขาเก่ง
เขาค่ะ เขามองเห็นเลยอ่ะ
อืม แต่ผมเคยเล่าอะว่าสมัยผมเรียนปริญญาตรี ผมเดินไปแถว อ่าหลังศึกษาพันธ์ ไอ้ที่มันถนนลาดดำเนินอะ ทางไปวัด
ค่ะ
วัดอะไรนะวัดพระสังฆราชอะ ทาง บางลำพูเออแถวบางลำพูอะ มันจะมีสี่แยกคอกวัวใช่ไหม ไอ้ที่ไปถนนข้าวสารอะไรมันจะเดินผ่านแถวๆนั้นนะ ผมเดินไปธุระผมจะไปขึ้นรถเมล์มั้ง หรือจะไปวัดวัดบวรวัดบวร ปรากฏว่าในมันจะเพอเดินผ่านทางขวาเนี่ยมันจะเป็นซอยตัน นะเป็นซอยตัน ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในนั้นอร่อยผมก็เข้าไปแล้วช่วงผมกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มันจะมีประมาณสักห้าโต๊ะได้สี่ห้าโต๊ะแต่ตอนไปอ่ะ จะเย็นแล้วใกล้ๆร้านจะปิดแล้ว ผมก็แวะกิน ปรากฏวันนั้นเอ๊ะ จู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาโต๊ะมาเองหรือเขาไปขอร้านก๋วยเตี๋ยวนั่งไม่รู้นะผมจำไม่ค่อยได้แล้ว เขาก็พูดทำนองว่าดูดวงไหมคะดูดวงไหมแม่นๆ โอ้ถ้าเกิดผมรู้ว่า ผู้หญิงคนนี้คืออาจารย์เรนนี่ในในในปัจจุบันเนี้ยนะ
อ๋อ
ผมจะดูและแต่เขาบอกว่าตอนนั้นไม่แน่ใจว่าร้อยหนึ่งหรือเท่าไหร่นะ คือคือผมก็
ค่ะ
ตอนนั้นก็ยัง ก็ก็แบบยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แล้วก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเก่งจริงหรอหน้าก็ยังเป็นสาวๆอยู่ใช่ไหม ปรากฏแต่จริงๆผมก็ชอบดูเรื่องอนาคตอยากดูแหละผมก็กะว่าเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะดู พอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จปรากฏว่าเขาเก็บโต๊ะเหมือนเอามาเองหรือเปล่าไม่รู้เล็กๆแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเลิกดูแล้ว <laughs> เสียดายมาก แม่ถ้าเกิดได้ดูตรงนั้นละมันแน่คงจะรู้สึก
ใช่ค่ะ นี่งั้นเรื่องเลย
คงได้รับคำทำนายจากอาจารย์เรนนี่แต่ผมจำได้เพราะว่าหน้าอาจารย์เรนนี่ผมว่าเขาเป็นเอกลักษณ์นะไม่ค่อยมีใครหน้าแบบเขานะจริงไหม
ใช่ค่ะ
อืมคิดว่าจำแม่นนะผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีผิวขาว
ตัดผมสั้นละ ฮะ
อ่ะจะเล่าให้ฟังวันนี้อ่ะอ่ะที่ไปวัดถ้ำมังกรอยู่กาญจนบุรี ผมไปเที่ยวนะ รถเพื่อน ตอนจบปริญญาตรีใหม่ๆอายุน่าจะ อืมอาจจะไม่ถึงยี่สิบห้าหรือตอนเรียนปริญญาตรีเพื่อนชวนขับรถไปเที่ยวเหมือนเพื่อนอาจจะเพิ่งถอยรถมาใหม่ แล้ววัดเนี่ยผมเคยไปกับพี่ชายเพราะว่าพี่สะใภ้เป็นคนกาญจนบุรี ก็ได้ไปตะเวนท่องเที่ยวได้บางวัด ถ้าเขาถามจะไปไหนผมว่าอยากไปเที่ยววัดอยากไปทำบุญ วัดเนี่ยก็เหมือนจะมีแม่นางบัวคลี่ใช่ไหมที่โดนขุนแผนผ่าท้องเอาลูกออกใช่ไหม บนข้างบนเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะมีตำนานเนี่ยอยู่ว่า มีเกี่ยวกับเรื่องขุนช้างขุนแผน อยู่บนถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำมังกรเป็นถ้ำประวัติศาสตร์
ค่ะ
ใครไปกาญจนบุรีแนะนำให้ไปเที่ยวถ้ำนี้นะ แล้วพอผมเดินขึ้นไปบันไดเนี่ย ผมเจอแม่ชีก่อน แม่ชีโผล่มาจากไหนไม่รู้ตอนแรกก็คิดว่าผมเดินนำเพื่อนขึ้นไปประมาณยี่สิบขั้น พอใกล้ๆจะถึงข้างบนเฮ้ย มีแม่ชีสวนมาแล้วแบบหน้าตาหน้าแบบตกใจ ช่วยช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยแม่ชีด้วย นี่นี่ผมผมเล่าแล้วผมขนลุกแล้วไหมคุณป้อมเห็นขนลุกไหม
เห็นค่ะ
คุณป้อมสายตาดีเนาะสายตาดีผม
เห็นค่ะพี่โชค ลั่นเลย
ผม <laughs> ผมก็ผมก็ตกใจเฮ้ยแม่ชีเป็นไรช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย แล้วตอนนี้ผมก็ดูถ้าจำไม่ผิดนะแม่ชีเนี่ยเหมือนโดนแทงมาด้วยนะ มีเลือดไหลออกจากตรงตรงท้องหรือตรงอะไรอะ แล้วผมก็โอ้ยตกใจ เป็นอะไรเป็นอะไรแล้วผมก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็งงอ่ะ จู่ๆก็เดินสวนสวนลงมาใกล้ๆจะถึงข้างบนแล้วบนถ้ำแล้ว ก็ตกใจจะทำไงและอะไรยังไงสักพัก แม่ชีหัวเราะแบบ <laughs> ผมก็เอ้าแม่ชีเป็นอะไรเมื่อกี้ยังเจ็บปวดปวดยังขอความช่วยเหลืออยู่เลยใช่ไหม นี่คือคือ
อ่า
คือว่าผมก็รู้สึกแปลกๆอันนี้พอมองอีกทีหนึ่งแม่ชีก็เดินผ่านไปเพื่อนผมก็อยู่ข้างหลัง ผมก็เฮ้ยตกใจอะไรพอหันไปมองทีแม่ชีหายไปแล้ว นะครับแม่ชีหายไปแล้วนะครับ
แม่ชีนี่ก็เป็นได้
คือก็เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ย
แม่ชีนี่ก็เป็นได้พี่โชค
หา ผมโดนผีหลอก
แม่ชีนี่ก็เป็นได้อะ
โดนผีแม่ชีหลอก คือผมว่าผมผมลบข้อมูลออกทำไมช่วงนี้เครื่องมันแลเต็มเต็มไงจะต้องทยอยลบอะไรออกให้มากขึ้น ก็โดนผีหลอกแล้วตอนนี้ พอ
สวัสดีค่ะแม่กัลยา
พอเดินขึ้นไปข้างบนปรากฏว่า เจอต่ออีกไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมผมเจออะไรรู้ไหม อ่าสิ่งที่ผมเจอก็คือ มีพระ อาวุโส อายุน่าจะสักประมาณ ไม่เกินหกสิบนะ อ๋อแต่แต่ท่านมาเหมือนมาทักทายนิดนึง ไม่แน่ใจว่าพูดพูดอะไรสักหน่อยหรือเปล่าผมก็เอานมัสการครับหลวงพ่ออยู่ที่นี่หรอครับ ท่านก็มองผม ท่านก็เหมือน ทำมือแบบเรียกผมอะ ผมก็เอ๊ะทำไมหลวงพ่อไม่พูดอะ มีอะไร ท่านก็ทำมือกวักกวักแล้วท่านก็หันหันหลัง เดินไปจากจากที่ผมเดินขึ้นบนถ้ำแล้วอะเริ่มก้าวเข้าไปในเขตถ้ำแล้ว ท่านก็เดินไป เดินไปประมาณสักยี่สิบเมตรหรือสิบห้าเมตร แล้วท่านก็เดินขึ้นไปบนที่เป็นพระประธานองค์ใหญ่ๆอยู่ข้างข้างข้างไอเนี้ยในถ้ำอะข้างผา แล้วท่านก็เดินหายไปหลังพระประธานองค์ใหญ่พระนี่น่าจะสูงสัก สามเมตรได้ ใหญ่ใหญ่อยู่ผมก็เอ้ย ทำไมหลวงพ่อต้องขึ้นไปบนนั้นและต้องเดินไปข้างหลังทำไมแล้วหายไปไหนเลย ผมก็เลยตามไปดู พอตามไปดูปรากฏว่าทำไมรู้ไหมครับ มันไม่มีอะไรแล้วไม่มีแบบหลังหลังพระไม่มีอะไรเป็นกำแพงเป็นอะไร แล้วผมก็ก็พยายามมองดูมันไม่มีประตูไม่มีถ้ำไม่มีอะไร หลวงพ่อหายไปไหนก็ยังมองอยู่ไม่ได้ละสายตา ถ้ำนี่กว้างนะกว้าง บรรยากาศลมเย็น ตอนนั้นที่ไปน่าจะช่วง เที่ยงเที่ยง ประมาณช่วงนั้น สายสายหน่อย พองี้ปุ๊บผมก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเมื่อกี้ก็เจอแม่ชีเจอผีแม่ชี อันนี้ก็น่าจะเจอผีพระ ขาดอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมครับคุณป้อม ขาดอะไรรู้ไหม
อะไรพี่โชค
ผีเณร <laughs> ขาดผีเณร
ผี
<laughs>
แปลว่าไม่เจอเณร
ไม่มี
สวัสดี
เพราะว่าเรื่องเราไม่มีสุดท้าย
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีคุณกัลยาสวัสดีทุกคนนะครับสุดท้ายพอผมลงจาก ลงไปกราบไหว้ไหว้พระอะไรบนถ้ำมังกรเสร็จปุ๊บลงมา เอ่อเจอพระรูปหนึ่งอยู่ข้างล่าง ก็ถามท่านเหมือนท่านกำลังปั้นปั้นพญานาคหรืออะไรอยู่หรือมังกรนะท่านกำลังหรือปั้นเสือไม่รู้ท่านกำลังปั้นอยู่หนึ่งตัว มันไอเรื่องนี้มันนานมากนะก็โอ้ เกือบสามสิบปีอะไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าปีอะนานไหมอะยี่สิบห้าปีนิดๆอะ หรือสามสิบปี
นานมาก
ใช่นี่ผมก็เลยลึกความทรงจำไปเป็นเรื่องที่จำแม่นเพราะว่าเจอผีแม่ชีเจอผีพระ แล้วแล้วตอนนี้ก็ คือคือผมเป็นคนทำภาวนาสมาธิไงเดินก็ทำท่องสัมมาละหังสัมมาละหังแล้วก็แผ่บุญ ก็เชื่อว่า คงจะประจวบเหมาะ ด้วยเหตุเขาอยากได้บุญหรืออะไรเขาก็มาปรากฏให้เห็นใช่ไหมหรือเจอกันได้ แล้วก็ สิ่งที่รับรู้จากข้างล่างพระที่มีชีวิต ผมก็ถามท่านว่า มีหลวงพ่อวัดเนี่ย อายุเท่าไหร่และเป็นยังไงยังมีชีวิตอยู่ไหม พออย่างนี้ปุ๊บท่านก็ตอนแรกไม่ตอบอะไรผมก็ถามว่า บอกท่านว่าเมื่อกี้ผมเจอพระข้างบนนะ ท่านเดินหายเข้าไปหลังหลังพระพุทธรูป ท่านตอนนี้พระในวัดรูปนี้ก็บวชบวชมาหลายปีแล้ว ก็เป็นพระผู้ใหญ่แล้ว ท่านเอ้าแต่แต่ก็ไม่ถึงแก่มากท่านก็ เอ้า โยมเห็นเหรอ เออโยมนี่ ไม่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 ธรรมดาท่านพูดอย่างนี้มีอะไรที่เออโยมรู้เนาะ แล้วผมก็จะพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนท่านก็ตอบผมว่าอ๋อหลวงพ่อท่านมรณะไปนานแล้ว แล้วผมถามมันเกิดอะไร ท่านเหมือนเกริ่นเกริ่นไว้นิดนึงว่าเคยมีเรื่อง หลังจากนั้นผมกลับมาผม search ในอินเทอร์เน็ตก็ทราบว่าอ๋อถึงบางอ้อ ถึงบางอ้อก็คือ แม่ชีกับพระโดนโจร สมัยก่อนขึ้นมาขโมยเงินในตู้บริจาค แล้วตอนนี้พวกท่านก็คงจะทำการปกป้องตู้นี้ โดนแทงตาย โดนโจรฆ่าตาย ซึ่งเรื่องเนี้ยพอดูรายการช่องส่องผีอาจารย์เรนนี่กับบ๊วยที่เป็นดาราคุณบ๊วย อาจารย์เรนนี่ไปก็เห็นแม่ชีเห็นพระนี่แหละ ผมก็เลยโอ้เห็นเหมือนที่ผมเห็นเลย แต่แต่ก็อย่างที่เคยบอกหลายๆคนนะ บางครั้งผมชอบดูรายการพวกเนี้ยเขาจะมีถามไงอยากให้เรา ไป ที่ไหน ที่ที่มีผีมีวิญญาณพิมพ์บอกได้นะครับใช่ไหมคุณป้อม เคยดูใช่ไหม
พี่บ๊วยเขาเขาจะเป็นคนสายมู
อ่าไม่ไม่พิธีกร
เขาจะพาไปทุกที่
ไม่พอถึงช่วงหนึ่งบางครั้งเขาก็อยากถามถามคนดูไงว่าอยากจะให้ไปที่ไหนแนะนำมาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมผมเคยแนะนำ อ่าวัดพระประโทน นครปฐม แล้วก็ที่การเนี่ยผมก็เคยพิมพ์บอก ส่วน ช่องของคนอวดผี ก็เคยพิมพ์บอกคือที่ที่ผมเคยเจอผีผมก็จะพิมพ์แนะนำ แล้วพอถึงระยะเวลาหนึ่งเออเขาก็ไปนะเขาก็ไปก็ดีใจอยู่ ว่าเออเราเป็นคนแนะนำตรงนี้ตรงนี้ ว่าตรงเนี้ยมีผีเฮี้ยนผมเคยเจอลองไปดูสิ แล้วเขาก็ตามรอยไหม นะ อ่าวันนี้ที่ดูอาจารย์เรนนี่เขาพูดถึง เวลาที่หมาหอนเนี่ย บอกว่าเป็นผีดีแล้วก็เป็นผีที่เคยทำบุญทำอะไรไว้
ใช่ค่ะ
ถ้าผีไม่มีบุญ จะปรากฏตัวให้หมาไม่สามารถดลจิตดลใจหรือเรียกหมามาหอนได้ แต่ถ้าผีมีบุญสามารถทำให้หมาเห็น แล้วแล้วก็ดลจิตดลใจให้หมามันหอนได้ ประมาณนี้เท่าที่ฟังนะ ฟังผ่านๆแล้วก็ อา
อืมใช่นั้น
อาจารย์เรนนี่ก็บอกว่าคนที่มีจิตใจเมตตา หมามันเห็นมันมี sixth sense มันมีสัมผัสพิเศษมันจะรู้ แต่แต่ตรงจุดหมาหอนและเห็นผีดี แต่ถ้าหอนโหยหวนแบบ ทรมาน เจ็บปวดสุดๆผมจะบอกให้มันเห็นเปรตนะอันนี้ประสบการณ์ผมนะ ไม่ใช่ว่าเป็นผีดีอย่างเดียว มีใครเคยได้ยินหมาหอนแบบ หลอนแบบ สยองขวัญไหมเหมือนมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานเหมือนแบบ มันเห็นอะไรที่น่ากลัวสุดๆแล้วมันก็หอนแบบ มีความทุกข์อ่ะ
ใช่ค่ะพี่โชคเคยได้ยิน
เออที่มันหอนแบบมีความทุกข์สุดๆเลย
เคยได้ยินแล้วเห็น ได้ยิน
นั่นน่ะมันเห็นอะไรที่มันน่าเวทนา น่าสะพรึงมากๆคุณเลิฟไม่เคยเห็นขอให้ได้เห็นนะครับผม
ใช่
คือผีพวกนี้จะเป็นผีจำเพศพวก ประเภทพวก เปรต แล้วก็ผีที่มีวิบากกรรมหนักๆหนาสาหัสสากัน เป็นผีที่น่าเกลียดน่ากลัว นะครับ ประมาณนั้นอันนี้จะประสบการณ์ตรงผมนะ คุณธรรมธาตุวันนี้มีเรื่องผีเล่าไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยว คุณคุณคุณป้อม
สวัสดีครับพี่โชคครับ
สวัสดีครับมีเรื่องผีเล่าไหม
สวัสดีคุณพี่กัลยาแล้วก็สวัสดีพี่ทุกคนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมจะออกไปลบ
สวัสดีค่ะ
จะออกไปลบข้อมูลแป๊บหนึ่งนะ